สวัสดีครับ อยู่กับช่องโซ้ยแหลก แฟมิลี่นะครับผม วันนี้ผมจะมาทำทอดปลาหมึกทั้งตัวนะครับ เราทอดทั้งตัวเลยนะครับ นี่เลยวัตถุดิบของเรา เราจะใช้ปลาหมึกกล้วยนะครับ ผ่าแล้วล้างทำความสะอาดนะครับ ผมก็จะใช้ไม้ดามไว้กันเวลาทอดแล้วมันจะงอนะครับ สมมติเราผ่าเสร็จเราก็จะหั่นตรงนี้ หั่นตรงนี้ทั้งสองฝั่งเพื่อให้มันจะบานสวยนะครับผม แล้วเราก็จะเตรียมมีแป้ง นะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการทำเลยนะครับ ทอดปลาหมึก ชุบแป้งทอดทั้งตัวไปเลยนะครับ ตอนนี้แป้งที่เราผสมไว้นะฮะก็ได้แล้วนะครับ เอาข้นๆหน่อยนะครับ นี่นะครับ ออกแนวข้นๆหน่อย จะได้เกาะตัวปลาหมึกได้ดีนะครับ พอเรามี ผสมแป้งไว้แล้ว เราก็จะมีแป้งแห้งไว้ด้วยไว้ชุบตอนหลังอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำเลยนะครับ ที่เราบั้งไว้สวยเนาะ
มันก็จะ
นะ
อย่างนี้แล้วมันก็จะได้แบบนี้นะคะเราก็มาใส่แป้งแห้ง มันจะเลอะเทอะนิดนึงนะ ไป
ไปครับ นี่นะครับ น้องหมึกของเราก็ชุบแป้งเรียบร้อยโอ้โหนี่ชุบหนาๆไว้ฮะจะได้ฟูกรอบน่ากินนะครับเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทอดเลยครับครับมาเลย นี่ ใช้น้ำมันเยอะหน่อยนะเมนูนี้แต่รับรองน่ากินแน่นอนนะครับ
น้องแบบ แบรสวยงาม
<laughs>
ไฟแรงปานกลางนะคะเพราะว่าปลาหมึกอะแป๊บเดียวก็สุกแล้ว เดี๋ยวเล่นตรงหนวดหน่อย แต่ตามร้านเขาเนาะกระทะเขาแบบ
ใช่ใช่
มันอาจจะสวยกว่านี้เนาะแต่เราลองดู โอ้ยได้ปะเนี่ย
ได้
อ่ะเดี๋ยวมาดูกันจ้ะ แล้วก็กลับอีกด้านหนึ่งเนาะ
อืม
แป้งก็ไม่ค่อยติดเท่าไหร่เนาะ แต่คือน้องแบบอยู่ทรงแล้ว
<laughs> อยู่ตรงแล้ว
ได้อยู่อ่ะ
ได้อยู่นะได้อยู่นะ
หลีไฟเล็กน้อย เดี๋ยวให้ดูก่อน
ได้อยู่โอ้โหเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่น่ากินอยู่นะ
โอ้ย ทอดก่อน
อ่า
เห็นปะเนี่ยถ้าไม่ดามไม้นะมันต้อง
มันงอ
งอแน่ๆเลยอ่ะเดี๋ยวเราพยายามกดไว้ก่อน เพราะว่าตูดน้องก็ดกละ ทอดให้เหลืองนะคะให้เหลืองตามชอบเนาะ ไฟไม่ต้องแรงมากแล้ว นี่น้องกรอบแล้ว อุ้ยนี่
ฝั่งนี้สวย ฝั่งนี้สวย
พอจะขึ้นเร่งไฟนิดนึงนะคะ อมน้ำจะได้ไม่อมน้ำมัน โอเคตอนนี้ได้แล้วเห็นไหมสีเหลืองน่ากินเลย
น่ากินเลยนะโอ้โหน่ากินเลยนะ สไตล์เกาหลีเลยนะเนี่ยเนี่ยสไตล์เกาหลีเลยนะเนี่ย อุ้ยน้ำมันกระเด็น <laughs>
<laughs> ไปพอ
เรียบร้อย
อุ้ย
นี่ สวยสวยสวย
ได้แล้วปลาหมึกทอดทั้งตัว
นี่นะครับก็เสร็จแล้วนะฮะ เมนู ทอดปลาหมึกทั้งตัวนะครับสไตล์เกาหลีนะครับ จะกินกับอะไรก็ได้นะครับผมจิ้มซอสมะเขือเทศนะฮะวันนี้ผมจิ้มซอสมะเขือเทศแล้วก็กินกับสลัดนะฮะ นี่ฮะน่ากินนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมนะฮะและยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องโซ้ยแหลก แฟมิลี่นะครับ สำหรับคลิปนี้ลาเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ